ข้อความหนึ่งบอกว่า สุขกับทุกข์นั้นอะไรไม่รู้นิพพานหรืออะไรไม่รู้หรือบรมสุขมันแปลว่าเฉยๆกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์เลย น่าจะใช่ ไม่ใช่
อืม
อืม
พอเราตั้งเป้าอย่างเงี้ยว่าอ๋อเราเรียนรู้ธรรมชาติมาเราเรียนรู้ธรรมะมาเราไปศึกษามาเขาบอกว่าอย่าสุขอย่าทุกข์อยู่เฉยๆไม่ใช่นะ
อืม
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 ใคร
ไม่ใช่
อืม
ที่สอนแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจ
อืม
จริงๆถ้าเราพูดถึงเวทนาเวทนามีความสุข
อืม
มีความทุกข์และมีความเฉยๆนะ
มีความทุกข์
อืม
ค่ะ
อืม
คือความเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นเวทนานะ
ก็ถือว่าอยู่ในสังขาร
ค่ะ อยู่เป็นสังขารทั้งหมดเลยมีค่าเท่า
เป็นสังขารมันเลย
อืม
กัน
ไม่ใช่นะ
อืม
เอาสรุปก่อนว่าถ้าเราศึกษาเราก็จะเข้าใจว่า ธรรมะ สอนให้เราใครไม่รู้ถ้าสอนถูกคือสอนให้เราอยู่กับความเป็นจริง
อืม
ว่าความเป็นจริงตามธรรมชาติคืออะไรควรจะปฏิบัติกับธรรมชาตินั้นอย่างไร นี่ความจริงไม่ได้สอนให้เรามีความสุขไม่ได้สอนให้เรามีความทุกข์ไม่ได้สอนให้เราเฉยๆแต่สอนให้อยู่กับความเป็นจริง
อืม
อืม
นี่คือความแตกต่างถ้าสอนถูกต้องสอนเป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้ เห็นไหม เอาประมาณนี้เนาะ
ครับผม
งั้นอยากให้เข้าใจก่อนอ่ะจะพูดถึงคำว่าธรรมะ
ค่ะ
มันเป็นคำที่แบบบางคนฟังแล้วแสลงหูนะ อีธรรมะอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ กลายเป็นคำอะไรก็ไม่รู้อ่ะจริงๆถ้าเราเข้าใจก่อนบางคนมันเป็นคำที่แปลไปได้สารพัดอย่างบางคนแปลว่าธรรมะคือธรรมชาติ แปลอะไรอีกอ่ะ พอพูดถึงธรรมะหัวเราอ่ะมันจะถูกตีความ
ธรรมะ ดราม่าเหรอ
มันจะถูกสังขารเรียบร้อยเลยว่า
อืม
อืม
อะไรก็ได้ที่มันดีๆ
อ๋อ
อืม
ถูกไหม
ครับ
อืมอืม
แปลว่าดราม่าได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ได้
อืม
ปกติอย่างคำว่าธรรมะภาษาอังกฤษมันเขียน DHAMMA คือดัมมะใช่ไหมแต่จริงๆมันคำว่า DRAMA ด้วยนะดราม่าดราม่าก็แปลว่าธรรมะนะ มันคำว่าธรรมะเป็นคำที่กว้างมาก คือบอกความเป็นจริงตามธรรมชาติของทุกอย่างแต่คนโดยทั่วไปถ้าไม่เข้าใจจะตีความคำว่าธรรมะแปลว่าเป็นเรื่องดีๆทำดีๆอะไรดีๆแปลว่าธรรมะ ให้ไปปฏิบัติธรรมซึ่งก็พูดแบบไม่รู้กี่18ล้านรอบว่าปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้าวัดไปสวดมนต์นั่งสมาธิใส่ชุดขาวห่มขาว ออกมา7วัน นั่นไม่ใช่การปฏิบัติธรรม นั่นคือการเข้าไปฝึก ไปเข้าโรงเรียน
อืม
นะใช่เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจใหม่ว่าคำว่าธรรมะเป็นคำกลางๆดราม่าก็เป็นคำกลางๆบวกก็ได้ลบก็ได้ งงไหม เราจะมีคำว่ากุศลธรรม
อืม
ถูกปะ
อกุศลธรรม
อกุศลธรรมและ และ
และอะไรอีกอะ
และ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  และและ อภยกตาธรรม ก็คือ
อืม
ธรรมะหรือธรรมชาติที่เป็นกลางๆไม่เป็นกุศลและไม่เป็นอกุศล
อืม
อืม
อภยกตาธรรม
อืม
อืม
อภยกตาธรรมช่างมันชื่อช่างมัน
ค่ะ
คือสรุปให้ฟังว่าเราเคยยินคำว่ากุศลกับอกุศลก่อนนะ
อืม
แปลว่าธรรมะหรือธรรมชาติในแง่ของที่มันเป็นกุศลที่มันเกื้อกูลในชีวิตเกื้อกูลเราเกื้อกูลผู้อื่นเป็นเรื่องของความดีงามก็มี
ค่ะ
ธรรมะหรือความเป็นจริงตามธรรมชาติที่เป็นเรื่องที่ไม่เกื้อกูลและเป็นเรื่องที่ไม่ดี ก็มี
อืม
อืม
เห็นไหมถ้าฟังแล้วอาจจะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนโลกนิดนึง เพราะว่าอาจจะไม่เคยเข้าใจอะไรแบบนี้ และธรรมะที่ รู้ไปเข้าใจไปหรือเป็นความเป็นจริงตามธรรมชาติที่ไม่ส่งผลในแง่บวกหรือในแง่ลบ ก็มี
อืม
โอเคไหม มันเป็นธรรมชาติแบบนั้นแหละ ธรรมชาติของความตาย มันส่งผลในชีวิตเรามีความสุขไหม ไม่สุขนะจริงป่ะแล้วถามเป็นเรื่องจริงไหม
อืม
จริง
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 เอาเรื่องแบบตุงเป่งเลยก็ได้ ตุงเป่งเรื่องอะไรดีวะ ป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
อืม
ธรรมชาติไหม
ไม่ใช่
ธรรมชาติสิคะ
ธรรมชาติ
จริงๆไม่ต้องธรรมชาติแหละแต่เราจะคิดว่าอาจจะไม่ธรรมชาติเลยไม่รู้ ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงตามธรรมชาติได้ว่าเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็ง มันเป็นกุศลธรรมตรงไหนวะ
อืม
เป็นไหม ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอคะ
อืม
ไม่เป็นเป็นได้ไงมันเป็นอกุศลธรรมไม่เกื้อกูลเราเลยไม่ชอบเครียด
ไม่เป็น ใช่
อืม
เป็นทุกข์ใครมันบ้าชอบป่วยโอ้ดีใจจังเลยเป็นมะเร็งจะบ้าเหรอ
แล้ว ถ้าทำให้เราไม่ประมาทล่ะคะ
ทำให้เรา
อ่ะอันนั้นคือผลของมัน
อื
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเข้าใจป่ะ
ม
ผลของธรรมนั้นผลของธรรมชาตินั้น
อืม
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 เข้าใจไหม
เข้าใจ
อืม
ผลของแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกนึกคิดความเข้าใจกับธรรมชาติที่เกิดขึ้น
อ่ะเข้าไปผสมนิด
อืม
ที่เราคุยกันเรื่องสังขารนี่แหละ
นึง
อืม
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 สังขารที่เราไปปรุงว่าเป็นมะเร็งเท่ากับอะไรชอบไม่ชอบดีไม่ดี
อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เห็นไหมแต่ให้เข้าใจพื้นฐานธรรมชาติก่อนว่าธรรมะหรือธรรมชาติที่เกิดขึ้นสามารถเป็นแง่บวกก็ได้แง่ลบก็ได้ไม่บวกไม่ลบก็ได้
อืม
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 โอเคไหม
อืม
เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ได้สอนให้เราปรุงบวกไม่ได้สอนให้เราปรุงกลางๆด้วย สอนให้เราเข้าใจตามความเป็นจริง เนาะแยกได้เนาะ มีกุศลอกุศล
อืม
มีแบบไม่อกุศลไม่กุศลด้วย
กลางกลาง
ถัดมาที่ตะกี้หมอโบบอกว่า มันก็จะมีคำเรียกธรรมะหรือธรรมชาติอันหนึ่งเขาเรียกว่า สังคตธรรมกับ
ค่ะ
อืม
อสังคตธรรม
อสังขตธรรม
สังคตะก็มาจากสังขารก็คือธรรมชาติแปลอย่างนี้เลยว่าธรรมชาติที่ได้รับการปรุงแล้วมันเลยอร่อยแล้ว
อืม
อืม
มันเลยเค็มแล้วมันเลยเปรี้ยวแล้วมันเลยหวานแล้วเพราะปรุงเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
กับอีกอันหนึ่งคือธรรมชาติที่ไม่ปรุง
ค่ะ
ไม่ปรุงคือไม่ปรุง เข้าใจไหม
อืม
เช่น ตาย ความตายเป็นความจริงตามธรรมชาติ
อืม อืม
ถ้าตายแล้วคือตาย
อืม
ก็ไม่มีอะไรถูกปะ
อืม
ความตายคือความตายไง
อืม
สมมติตายแล้ว เท่ากับอย่างนั้นอ๋อเพราะคนตายเป็นแม่เรา อ้าวเริ่มละ
อืม
แม่เราจะต้องแบบนี้ ไว้ศพกี่วัน ทำพิธีแบบนี้ จุดธูปกี่ดอก ชอบวัดอะไรแม่ชอบกินอะไร ปรุงแม่
ปรุง
เสียใจเพราะเป็นแม่ เลยเสียใจ
อืม
เสียใจมากเพราะเป็นแม่ไม่ใช่ป้าข้างบ้าน
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากให้แม่ตายทุกอย่างเห็นไหมปรุงหมดเลย
อืม
เพราะนั้นมันก็มีแค่ว่าถ้าแม่ตายอันนี้ไม่ปรุงนี่คือธรรมชาติแต่แม่ตายแล้วต้องสั่นนู่นทำนี่แบบนั้นไม่ได้อย่างนี้ต้องทำนี้ประเพณีอย่างนี้เป็นคนจริงคนไทยทำกงเต็กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
คือปรุงหมดเลย โอเคไหม
อืม
เข้าใจไหมแค่นี้คือการที่แบบธรรมชาติปรุงธรรมชาติกับไม่ปรุงธรรมชาติ
อื
แค่นั้นเลย
ม
แล้วทำยังไงให้มันไม่ปรุงธรรมชาติ
อืม
ที่ตะกี้ถามแล้วงงๆกันเพราะเราแยกไม่ออกว่าไอ้คำว่าสังขารไอ้คำไอ้ปรุงไอ้อะไรนะตุงเป่งเนี่ย
ตุ้งปิ่ง
ตุงเป่งเนี่ยมันมีสองแบบ ตุงเป่งในฐานะของจิตใจอย่างเดียวกับตุงเป่งในฐานะ in general
ค่ะ
อืม
เห็นไหม อธิบายง่ายๆก่อน ตุงเป่งในแบบ ทั่วๆไป ก็คือที่หมอโบพูดนี่แหละว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยงหนึ่ง
อืม
ตุงเป่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์สอง ตุงเป่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนสาม
อัตตา
ภาษาชาวบ้านคือสิ่งใดๆก็ตาม everything jingle bell ในโลกใบนี้ everything jingle bell ทั้งกายและใจ ธรรมะหรือธรรมชาติแยกได้อีกว่าเป็นรูปกับเป็นนาม เห็นไหมนอกจากแยกเป็นสังคตธรรมอสังคตธรรมแล้วเป็นเด็กกุศลไม่กุศลแบบกลางๆก็แล้วยังสามารถแปลงมาได้เป็นรูปกับนามคือ
อืม
อืม
สิ่งที่จับต้องได้กับสภาพจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเห็นไหม งงไหมยังทันอยู่ปะ
ทันครับ
ไม่งงค่ะ
งั้นไอ้คำว่าจิตตุงเป่งอันแรกคือตุงเป่งทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell ในโลกนี้ทั้งเป็นสิ่งที่จับต้องสัมผัสได้ กับสิ่งที่จับต้องสัมผัสไม่ได้ใดๆในโลกนี้ก็ตามคำถามมีสิ่งใดบ้างที่ไม่ถูก ปรุงแต่ง
นึกนึกนึก
มีไหม
อืมไม่มีเลย
ไหม เพราะฉะนั้น
อืมไม่มี
อีสังขารตัวเนี้ย มันแปลว่าสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยทำให้ปรุงแต่ง
อื
พูดง่ายๆคือทุกอย่าง
ม
<laughs> ไม่มีสิ่งใดเลยในโลกนี้ไม่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา
อืม
ถูกจรรโลงขึ้นมา
ตั้งแต่จักรวาลดวงอาทิตย์
มันปรุงดีปรุงไม่ดีก็ว่ากันไป
อืม
เพราะฉะนั้นตัวสังขารตัวนี้ตัวแรกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ แปลว่าไม่ว่าจะปรุงดีปรุงไม่ดีปรุงไงก็ตาม มันไม่สามารถอยู่เหมือนเดิมได้ถูกไหมนี่เป็นกฎ
อืม
อืม
ธรรมชาติ มันจะอยู่อย่างนั้นเค็มตลอดกาลไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีทางไม่ว่าสิ่งนั้นจะเข้มแข็งแข็งแรงถูกสร้างจากสิ่งที่แข็งแรงที่สุดในโลกนี้มันก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็วมันก็เปลี่ยน
อืม
เพราะนั้นอยู่เหมือนเดิมไม่ได้แน่นอนก็คือสภาวะของความเป็นทุกข์
เจ้า
ถูกไหมถัดมามันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือมันเชนใช่ไหมมันไม่เที่ยงไง
อืม
อยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะนั้นมันทุกข์แล้วมันไม่เที่ยง
อืม
แล้วถัดมาก็คือบอกว่ามันเกิดจากการที่ประกอบทำความเข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้เป็นแม่สิ่งนี้เป็นพ่อสิ่งนี้คืออ่ะเนี่ยตีความเรียบร้อยแล้วนี่คือสบู่นี่แชมพูนี่ครีมนวด ครีมนวดเท่ากับอย่างนั้นแชมพูเท่ากับอย่างนี้
ตุ้งเป่งไปหมดแล้วค่ะ
อืม
อืม
นั้นจริงๆแล้วโดยธรรมชาติอ่ะ
ปรุงเรียบร้อย
เราจะบอกว่าไม่ฉันไม่ปรุงแต่งอะไรแล้ว ก็ได้อ่ะ <laughs> ทำไม่ได้อ่ะ มันเป็นโดยธรรมชาติว่าเราปรุงแต่งอยู่แล้วอ่ะ ต้องยอมรับอย่างนี้ก่อน ถ้าไม่ยอมรับทำอะไรไม่ได้นะเข้าใจไหม
อืม
คิดถึงพระอรหันต์ขึ้นมาเลยพี่บี
เพราะฉะนั้น สังขารตัวเลขแปลว่าสิ่งต่างๆที่เกิดจากปัจจัยที่ปรุงแต่งเข้าไป แปลว่า
อืม
everything jingle bell
อืม
สิ่งนี้ เราทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ทำได้
อืม
ทำได้
คือมันปรุงอยู่แล้วแต่เรามีบทบาทหน้าที่จะทำ
อ๋อ
อ๋อ
ยังไงกับมันอีกเรื่องหนึ่ง
โอเค
อืมอืมอืมโอเค
อ๋อ
เห็นไหม คราวนี้มีจิตปรุงแต่ง
ปรุงแต่งปรุงแต่ง
จิตปรุงแต่งอีกตัวหนึ่ง
อ่ะปรุงแต่ง
อันนี้จัดการได้เยอะอันนี้คือในวงแคบเราจะเคยได้ยิน
อืม
คำว่าสังขารที่อยู่ในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ครับ
อันนี้เป็นส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ รูปเนี่ยเข้าใจอยู่
อืม
แต่สังขารที่อยู่ในนี้มันอยู่ในเรื่องของนาม มันอยู่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้
อืม อืม
แยกออกใช่ไหมสิ่งแรกอันแรกนี่คือทั้งกายทั้งใจรวมหมดทุกอย่างเลย ยังไงก็เป็นสังขารอยู่ดีแต่มันจะมีอันนึงคือสังขารในฐานะของขันธ์ห้าคือว่า
อืม
รูปเวทนาสัญญาสังขารแปลว่าใจที่มันปรุงแต่งว่าอะไรเป็นของของเราไม่ใช่ของของเรา สภาพจิตใจที่เรายึดว่านี่คือของเรานี่คือคนรักเรานี่คือรถ รักเรานี่คืออาหารที่เราชอบ
อืม
นี่คือพ่อเรานี่คือแม่เรานี่คือแฟนเรา
อืม
อืม
แฟนเราต้องเป็นของเราคนเดียว
อืม
ก็เป็นของของเรา ก็จะได้มาด้วยความยากลำบาก ไม่รู้แหละของเราเว้ย
inner สุด
inner เนาะ
ๆต่อฮะ
สังขารตัวนี้แปลว่าสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจ
อืม
อืม
มันเป็นสภาพที่เอาไปปรุงให้จิตใจคิดดี เอาไปปรุงให้จิตใจคิดชั่ว
อืม
ปรุงให้ชอบปรุงให้หลงปรุงให้รักปรุงให้เกลียด
อืม
ก็คือที่เราพูดภาษาชาวบ้านว่าคิดปรุงแต่งนั่นแหละ
อืม
อยู่ในตัวนี้
อืม
อืม
แล้วเราคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา คิดไปนู่นคิดไปนี่คิดไปนั่นน่ะอันเนี้ยอยู่ในสังขารในตัวในขันธ์ห้านี่แหละ
อืม
ปรุงไปเรียบร้อยแล้วเห็นแล้วก็เรียกปรุงไปแล้วว่า body lotion ของนาคา อ่ะอย่างเงี้ยดูรู้ไหมว่าอะไร
กุหลาบ
กุหลาบ
กุหลาบแน่
กุหลาบ
อืม
กุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของอะไร
ความรัก
ความรัก
อืม
กลิ่นต้องประมาณไหนพอนึกออกไหม
อืม
หอมหวานชื่นใจ
ต้องแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
ๆกุหลาบ
ทั้งที่เรายังไม่ได้อะไรแต่ว่าเรามีสัญญากับเรื่องนี้เรามีความจำได้หมายรู้เคยมีประสบการณ์ผ่านมาก่อนรู้ว่าครีม
อืม
texture ต้องเป็นประมาณนี้แหละ เราก็มีใจที่มันคิดปรุงแต่งไปเรียบร้อยถูกไหมเราปรุงได้ถ้าสมมุติว่าเราชอบมีเวทนาใส่มาแล้ว
อืม
อืม
มีความชอบกลิ่นกุหลาบ
ครับ
จำได้ว่าเป็นกลิ่นกุหลาบเพราะฉะนั้นเราปรุงไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าฉันได้ทาอันนี้นะอ๋อโรแมนติก ชอบอยากได้
อืม
อืม
ต้องเป็นของเรา
ยึดเลยเอาเลย
ซื้อสิครับ
ซื้อเลยฮะ
<laughs> รออะไร
โอเค
ประมาณนี้แต่สมมุติว่า
ครับ
เรามีสัญญาจำได้ว่าไม่ชอบ
อืม
อืม
เพราะอีผัวเก่ามันเคยใช้กับเรา
อ่า
แล้วมันหนีไปมีคนอื่น
อืม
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 เพราะฉะนั้นมันจะฝังใจเลยว่ากลิ่นกุหลาบไม่ไอ้ผัว
กลิ่นนี้
ไม่
เก่า
อ่า
ไม่ได้ละ
มีเวทนาละไม่ชอบ
อืม ไม่ชอบ
ค่ะ
ไม่ชอบจำได้ว่าไม่ชอบเพราะฉะนั้นนึกถึงกลิ่นกุหลาบโอ้โหโรแมนติกไม่สะอิดสะเอียนเนี่ยไม่อยากได้เว้ย
อ่าโกรธแค้นไป
อ่
อืม
อีก
า
ใช่
อืม
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยซื้อถวายพระแทน
ค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ได้ <laughs> ใจเย็น
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้คุณ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่
้
ผิว
ได้นะฮะ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได
ประมาณนี้
น้ำหอมนะครับน้ำหอมไม่ได้
้
อันนี้คือสังขารที่ปรุงเพราะนั้นเขาบอกว่าความคิดยิ่งคิดยิ่งทุกข์ก็คือเรื่องนี้แหละพอ
อืม
อืม
เราคิดปรุงไปเรียบร้อยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ควรจะเป็นอย่างนี้คิดปรุงเข้าไปแล้ว ทุกข์แน่นอน
อืม
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือสังขารที่อยู่ในหมวดของขันธ์ห้าแยกออกใช่ปะ
แยกออก
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันแรกที่บอกว่าสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งเข้าไปคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้
อืม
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 ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีปัจจัยไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเลยสักอย่างเดียว
ไม่มีเลยสิ่งที่เกิดจากปัจจัยที่มันปรุงแต่งเข้ามา อันนั้นคือทุกอย่าง
อืม
แต่มันมีสิ่งที่ไปมีอิทธิพลเป็นสภาพที่ไปปรุงแต่งจิตใจอีกทีนึง
อืม
มันคือสังขารที่เกิดจากเราเนี่ยไปปรุงแบบนี้แหละ
อืม
เห็นไหม
เราก็เป็นเหมือนธรรมชาติเนาะพี่บินเนาะ
เราปรุงได้หมดเลยเราสามารถปรุงให้เราสุขก็ได้นะคิดให้มันดีทุกอย่างนู่นนี่ได้เหมือนกันในกรณีเดียวกันสมมุติว่ามันเป็นครีมที่ผัวเก่าเคยใช้
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วผัวเก่าก็หนีไปเรา
อืม
อืม
ก็สามารถปรุงให้มันดีได้ถูกไหม
อืม
ก็สารพัดเราจะปรุงไงก็ได้เช่นเราบอกว่าก็กูก็ชอบแบบนี้แหละ
อืมใช่
เมียใหม่มันคงไม่ชอบแบบนี้หรอก
ใช่
นี่เป็นกลิ่นที่ใช้กับกูเท่านั้น
อืม
เป็น
อืม
อืม
สารประกอบดีครับใน
อะไร
มีคุณภาพ
มั่วไปเลยนะขอโทษ คือจะปรุงอะไรก็ได้อ่ะมันสามารถปรุงได้ทั้งดีและ
อ่า
อืม
ไม่ดีเพราะนั้นคนเราทุกข์จากไหนอ่ะ
ปรุงแต่ง
ความคิดการปรุงแต่ง
คิดจากความคิดนั่นแหละเพราะนั้นความคิดที่เราปรุงมามันก็เลยเป็นแบบนี้นั่นแหละ
อ่า
อืม
A little happiness is like a soup ค่ะพี่บี
สิ่งที่เราทำได้จากสิ่งที่เป็นเกิดจากเหตุปัจจัย ทำให้มันเกิดการปรุงแต่งคือสังขารโดยทั่วไป in general สิ่งที่เราทำได้คืออะไรที่บอกว่าเฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้นะ
อืม
อืม
คนเขานิสัยใจคอเป็นแบบนี้ มันงี่เง่าเหลือเกินดื้อเหลือเกินอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะมันเปลี่ยนไม่ได้นะสิ่งที่เราทำได้คืออะไร
เข้าใจค่ะ
ตัวจิตใจปรับจิตใจ
อืม
เข้าใจ
สองเรื่องหนึ่งรู้เท่าทันสองปฏิบัติให้ถูก
อืม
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 รู้ก่อนรู้ให้ทันก่อนรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรส่งผลดีผลร้ายอะไรยังไงรู้เท่าทัน
อืม
รู้ว่าคนคนนี้เป็นแบบไหนแก้ได้แก้ไม่ได้รู้เท่าทันและปฏิบัติกับสิ่งนั้นให้ถูกแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมาก เรารู้นี่ว่าร่างกายเราเป็นแบบนี้รู้ว่าความตายเป็นเรื่องจริงยังไงก็หนีไม่พ้นรู้ทันไหมล่ะว่าต้องตาย
อืม
รู้ทันนี่แล้วปฏิบัติกับเรื่องนี้เรื่องความตายยังไงอ่ะทำดิใช่ไหม
อืม
ก็คือพูดตะกี้เราพูดย้อนกลับไปถ้าพูดง่ายๆคือเราบอกว่าธรรมะมันคือธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นของมันอยู่แล้วเรามีหน้าที่รู้ตามความเป็นจริงและปฏิบัติกับมันอย่างไรถูกไหมเนี่ยแปลเป็นภาษาชาวบ้านว่าก็รู้ทัน
อืม
รู้ให้ทันและปฏิบัติให้ถูกแค่นี้สองอย่าง
อืม
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้รู้ทันยัง ปฏิบัติถูกยัง รู้ก็ไม่รู้ปฏิบัติก็คิดเองเออเองคิดปรุงบ้าบอคอแตกต้องเป็นอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันก็เลยพังไง
อืม อืม
ลองรู้ทันให้ได้ทุกอย่างดิ แล้วปฏิบัติให้ถูก
อืม
จบ
ที่มันก็เข้าไปที่แบบ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเลยนะเนี่ยพี่บี
ถูก
ใช่
ใช่ไหม
แค่นี้เลย งั้นที่เอาเรื่องนี้มาอยากให้หมอบัวมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือแค่จะบอกว่าอันนึงอยากจะชี้ให้เห็นว่าโดยความเป็นจริงในธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยอย่าไปตีความว่าแบบธรรมชาติแปลว่าต้องเป็นเรื่องดีเสมอไปธรรมชาติคือเรื่องที่ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ตามความเป็นจริง เฉยๆก็ได้เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เฉยๆอารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ใช่อารมณ์พระนิพพาน
อืม
เห็นไหมที่พูดไปทั้งหมดก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันปรุงหมดเลยเห็นไหมชิบหายแล้วมันมีด้วยเหรอที่บอกว่าอะไรที่มันไม่ปรุงมีเว้ย
ม
อืม
ี
อืม
มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสภาวะที่ไม่ปรุงอ่ะ อย่างตะกี้ยกตัวอย่างว่าตายตายคือตาย แล้วไม่ปรุงอ่ะเอาคิดตามทฤษฎีก่อนนะว่าเป็นไปได้ไหม
อืม
ได้
เป็นไปได้เพราะเวลา มีข่าวคนใดคนหนึ่งตาย ไม่รู้จัก
อืม
ไม่ได้รู้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย รู้สึกอะไรไหม
ก็ตาย
ก็ตายไง
อืม
บางทียังคิดในใจเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ต้องเกิดมาก็ตายเดี๋ยวเราก็ตายนี่รู้สัจธรรมต่างหาก
อืม อ่า
อันนั้นคือปรุงแล้วนะปรุงแล้วนะปรุงเรียบร้อยแล้ว
ปรุงเลย สังขารทำงานแล้ว
ปรุงด้วยแถมปรุง
นั่นคือปรุงให้มันเป็นเรื่องดีเลยก็ว่าไป
อืม
เพราะฉะนั้นสังขารปัญญาก็เป็นการปรุงเหมือนกัน
อืม
อืม
ปรุงให้เกิดปัญญาปรุงให้เกิดความเข้าใจปัญญาก็เป็นหนึ่งในการปรุงคือปัญญาเป็นสังขารเหมือนกัน
อืม
อืม
โอเคไหมงั้นเราดูว่ามีคนตายแล้วจบ นี่ไงเห็นไหมการไม่ปรุงทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นสภาวะเดียวที่ไม่ปรุงเลย
อืม
เขาเรียกว่านิพพาน
นิพพา
นิพพาน
น
อืม
มันก็เลยมีแค่สองฝั่งคือฝั่งที่เป็นสังขารนี่คือทุกอย่างในโลกนี้เลย เขาเรียกว่าเป็นสังขารที่อยู่ภายใต้ของกฎไตรลักษณ์
อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้กฎนี้ทั้งหมด
อืม
นี่แหละสังขารหมดเลย
อืม
อืม
ปรุงหมดเลย
อืม
เกิดขึ้นได้ตั้งอยู่ได้ดับไปได้มากขึ้นได้น้อยลงได้ สุขได้ทุกข์ได้ อยู่ในกฎนี้หมดเลย
อืม
มันบังเอิญมี โผล่มาแค่อันเดียวเอง มันไม่อยู่ภายใต้นี้ เพราะมันไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ได้เกิดไม่ได้ดับไม่ได้มากไม่ได้น้อย
อืม
ปรุงอะไรไม่ได้ก็คือพระนิพพาน
นิพพาน
อืม
สภาวะที่ไม่ปรุงอะไรเลย แต่ไม่ปรุงอะไรเลยไม่ได้แปลว่าจืดนะเหมือนที่ตะกี้บอกแกงจืดอะ
อืม ใช่
อืม
แกงจืดที่ไม่ปรุงอะไรเลยนั่นไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช
อันนั้นคือสภาวะกลางๆเฉยๆที่แบบไม่เอาอะไรเลย
่ อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ฉันปรุงทุกอย่างแล้วไม่ปรุงอะไรแล้วไม่ใช่ เห็นไหม
อ่าฮะ
นิพพานจริงๆแล้วก็อยู่ในแกงจืดที่ปรุงเรียบร้อยแล้วหรือแกงจืดที่จืดๆก็ได้
ปรุงแล้ว
อืม
นิพพานอยู่ ในที่เดียวกันนั่นแหละ
โอเคไหมโอเคไหม
อืม
โอเคเนาะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่เราทำอะไรกับมันได้เยอะคือสภาพที่ไปปรุงแต่งปรุง
ปรุงแต่ง
ปรุงแต่ง
สภาพที่ไปปรุงแต่งจิตใจเนี่ย
อ่า
คือไอ้สังขารที่อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยเราต้องจัดการต้อง
ขันธ์ห้า
manage มันนะ
อืม
อืม
จะ manage ยังไงอ่ะ ถ้าไปคิดปรุงมันเพิ่มเยอะแยะคิดว่ามันเป็นของเราไม่ใช่ของเราเนี่ยก็เป็นปัญหา
อืม
ถูกไหมคือประเด็นคือแค่นี้ว่าไอ้สังขารตัวนี้คืออะไรที่มันบอกว่าอยากได้แล้วต้องเอามาให้ได้เป็นของเราอะไรที่ไม่อยากได้ไม่เอาต้องออกไปไกลๆปรุงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นปัญหาทันทีเพราะอยากได้เราต้องหาทางทำไงให้มันได้มาเกิดวงจรทันทีเลย
อืม
อืม
เวลาไม่อยากได้เราก็พยายามหาทางทำไงให้คีบออกไปก็
อืม
อืม
เกิดวงจรทันทีเหมือนกัน
อืม
อืม
นั้นถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้เราก็จะไม่ปรุงเพิ่ม สุขก็ไม่เพิ่มทุกข์ก็ไม่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แฟนพูดจาดีๆกับเราซื้อกระเป๋าให้ใบหนึ่ง
อืม
happy ไหม
สบายใจแล้ว
ก็ happy ไงไม่ happy ก็ดีก็จบ
อืม
ก็ไม่ปรุงเพิ่ม คนบ้าอะไรมันไม่ happy ใช่ไหม แต่ถ้าซื้อให้บอกไม่ได้ของฉันของฉันอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มเป็นปัญหาละ
อืม
อืม
ตอนเลิกกันทำไงคืนไหม
แล้วแต่คนไหม
แล้วแต่คน
ไอ้ก็
แล้วแต่คนไหมบางคนเขาก็เก็บนะ
ซื้อให้อ่ะ
เออเป็นสมบัติของฉัน
เอาซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน
เออ
หนังเหนียวตึมเลย
อืม
เลิกกันให้ใคร
ฝรั่งเขาเอาเลื่อยมาหั่นบ้านครึ่งหนึ่งเลยพี่ <laughs> มีข่าวอยู่นะ
สมบัติของฉัน
เออ
มีข่าวอยู่นะ
อยู่ด้วยกันอ่ะ
ขายไหมขาย
พี่บีงั้น
ของฉันอ่ะ
ถามคำถามเพิ่มเติมนิดนึงงั้นสังขารในขันธ์ห้าถ้าเรารู้เท่าทันมันครับ สังขารตัวเนี้ยมันไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวมันเองอย่างเดียว
ถูก
มันต้องพึ่งพาตัวอื่นด้วย
สังขารที่อยู่ในกฎไตรลักษณ์อ่ะยังไงมันก็
อืม
อ่าอ่าอ่า
เป็นอย่างนั้นทำอะไรไม่ได้แต่สังขารที่อยู่ในขันธ์ห้า
อ่าแต่ในขันธ์ห้า
มันทำงานตัวมันเดียวไม่ได้เพราะมันจะไม่อยากได้มันก็เลยมันจะเอาสิ่งนี้มาได้ยังไงถ้ามันไม่เกิดเวทนามันอยากได้อ่ะ
อืม อืม
คือเอามากองไว้ตรงหน้าก็แบบก็ไม่ได้อยากได้อ่ะ
อืม
อืมฮึ
แล้วแบบรังเกียจมันก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
อ๋อรู้ละกุหลาบ โอ้ครีม โอ้ถ้าแฟนทาให้ก็คงจะโรแมนติกดีนะเนี่ยปรุงมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมรูปเกิดละ
อืม
เกิดผิวสัมผัส จำได้มีสัญญาความจำได้หมายรู้ทำงาน
ทำงานอืม
เวทนารู้แล้วว่าน่าจะชอบน่าจะใช่ต้องโดน
อืม
วิญญาณก็มีละวิญญาณก็คือภาษาที่ไม่มองแล้วเห็นแล้วจินตนาการได้ใช่ไหมจะตามสัญญาเลย
อืม
แล้วก็สมมติทาเข้าไปอีกกลิ่นก็ทำงานรู้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นกลิ่นแบบเนี้ยหอมเพราะสัญญาทำงานอยู่ชอบ
อืม
ก็เลยอยากได้เพราะฉะนั้นมันทำงาน
อืม อืม
เกี่ยวเนื่องกันตลอดทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
อยู่ดีจะบอกว่าอยากได้สิ่งนี้โดยที่ไม่รู้จักมาก่อน
อืม
ไม่มีทาง
ไม่มี information ในเรื่องนั้นมาก่อนใครมันจะไปอยากได้
อืม
ไม่ได้หรอก
ทีนี้การที่บอกว่ารู้เท่าทันมันนะครับบางทีเราต้องรู้เท่าทันตอนที่สังขารมันทำงานแล้ว หรือว่าตอนที่มันทำงานเลย
ถ้าเป็นในฐานะธรรมชาตินี้ก่อนในธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสังขารทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการปรุงแต่งมาหมดเราต้องรู้ทันให้ได้ก่อนว่าที่เราเห็นเนี่ยไม่มีอะไรเพียวๆไม่มีอะไรที่มันแบบ
อืม ครับ อืม
โอ้รักอันบริสุทธิ์ ไม่มีจ้า
อืม
มันปรุงมาแล้วทั้งนั้นแหละ
อืม
มันปรุงหวานได้มันปรุงขมก็ได้อะ
ครับ
ใช่ไหมความรักตอนแรกเนี่ยอะไรก็หวานถูกป่ะมันปรุงหวานมาละ
อืม
มันเริ่มชืดพอมันทิ้งไว้นานตกตะกอนคราวนี้เค็มปีเลย
มันเริ่มเปลี่ยนแปลง
อืม
เค็มปีปุ๊บบูดเลย
อืม
มันเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่รู้ทันรู้ทันอะไรรู้ทางว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดขึ้นมาจากการปรุงแต่งอะไรบางอย่างเสมอนะ
อืม อืม
มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ กฎ 3ข้อว่ามันไม่สามารถดำรงอยู่แบบเดิมได้
อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแล้วมันประกอบขึ้นให้ค่ามากขึ้นหรือน้อยลงก็ขึ้นอยู่กับเรา
อืม
ก็คือสภาพของการปรุงแต่งเป็นทุกข์ไม่เที่ยงและเป็นอนัตตา
อืม
อืม
รู้ทันรู้ทันเสร็จเราจะปฏิบัติถูกไงเราจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่แปลกเว้ยมันเปลี่ยนได้เรายังเปลี่ยนเลย
อืม
เราเปลี่ยนแล้วยังไงอ่ะ ไอตอนแบบจะแต่งงานกันอู้ผอม slender ตึ้ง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 แต่งไปปุ๊บมันเป็นของกูแล้วมันไม่ไปไหนหรอกอ้วนเพลเลยแล้วก็ไปด่ามันไปหาข้างนอกมึงยังไม่ดูแลตัวเองเลย
อืม
อย่างเงี้ยนึกออกปะแสดงว่าเรารู้ความจริงแต่เราอ่ะปฏิบัติกับสิ่งนั้นไม่ถูกอ่ะ
ครับ อื
อืม
ม
ยังต้องปฏิบัติกับความเป็นจริงไง
ครับ
รู้ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นแล้วดูแลรักษาสิครับอยู่เฉยๆทำไม
อืม
อืมอืม
อ่ะใช่ไหมรู้แล้วว่าป่วยแล้วเป็นมะเร็งแล้วนะรักษาจ้าปฏิบัติให้ถูก
อืม
ไม่ได้บอกให้เพิกเฉยอยู่นิ่งๆบื้อๆไม่ใช่ปฏิบัติกับการปรุงแต่งนั้นให้ถูกแม่ป่วยรักษาสิจะบ้าแล้วแม่ป่วยแล้วบอกตามสบายแม่รู้ตามความเป็นจริงว่าแม่ป่วยเดี๋ยวแม่ก็ตายเหรอ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้รู้ทันแล้วก็รักษาปฏิบัติกับสิ่งนั้นที่มันถูกให้มัน
อืม
อืม
ควรพอเหมาะพอสม
ครับ
ตามความเป็นจริง
อืม
ครับ
ประมาณนี้ไม่รักษาเต็มที่แล้วหมอเต็มที่แล้วทุกอย่างเต็มที่แล้วไม่ไหวแม่ตายนี่ก็คือเรื่องจริง
อืม
ปฏิบัติให้ถูกร้องไห้ให้แม่ตอนตายเนี่ยปฏิบัติถูกไหม
อืม
ถูก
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 ก็
จะบ้าหัวเราะให้แม่เหรอ
ควรเสียใจ
ไม่มีทางอืม
เป็นเรื่องที่ควรเสียใจ
ก็เสียใจว่าแม่ตายถูกแล้วแต่ประมาณไหนอะกำลังพอดีเสียใจคือเสียใจแต่รับรู้ตามความเป็นจริง
อืม อืม
ต่อไปนี้อาจจะไม่มีแม่มาคอยด่าว่าเราอยู่แล้วนะนี่คือเรื่องจริงแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีก็เสียใจ โอเคก้าวต่อไปว่ากันไปอย่างเงี้
อืม
ยใช่เพราะฉะนั้น
อืม
รู้แล้วก็ปฏิบัติให้ถูก
อ่า
อืม
ตุงเป่งตุงเป่งวันนี้
ตุงเป่งสุดๆวันนี้
ตุงปิ่ง ตุงเป่งตุงปิ่ง
สุดยอด
ฮะ
สุดยอด
ครับ ใครอยากรู้รายละเอียดนะฮะไปดูเรื่องนี้นะฮะสังขารนะฮะของท่านอาจารย์พุทธทาสนะฮะ
อ่า